สนับสนุนโดย ยาแคปซูลสมุนไพรรางแดง โทร 092-352-4446
วันนี้ก็มาถ่าย MV เพลงเบื่อจะฟังค่ะ ก็เป็นซิงเกิลใหม่เพลงใหม่ของลูกน้ำพาเมล่าค่ะ
ห่างหายไปสักกี่ปีอะคะจากเพลงเก่า
โอ้ห่างหายจากเพลงเก่าเพลงดอกกระเจียวบานเนาะ น่าจะประมาณ 5 ปีขึ้นไปอะค่ะนานพอสมควร
อืม ต้องมีเคาะสนิมอะไรอย่างงี้ไหมคะ
<laughs> จริงๆก็ไม่ถึงกับเคาะสนิมค่ะ แต่ว่าก็อาจจะต้องมีการ ใส่ สีสันเพิ่มเติมมีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะพอสมควรค่ะ
พูดถึงเนื้อหาเพลงนี้หน่อย
เนื้อหาเพลงนี้ก็เป็นเรื่องของคนคนหนึ่งซึ่งขอเป็นตัวแทนคนที่ใช้ความอดทนกับอะไรบางอย่างมาตลอดชีวิตแล้ววันหนึ่งความอดทนมันถึงขีดสิ้นสุด
อือฮะ
คนเราก็ต้องมีทางเลือกที่จะเดินไปในอีกทางหนึ่งเพื่อให้ตนเองนั้นมีความสุขมากขึ้น แล้วก็หยุดสิ่งที่มันทำร้ายตัวเราคอนเซ็ปต์วันนี้ก็มาในชุดที่ค่อนข้างดุดันเหมือนเพลงเลยเพราะเพลงเนี่ยชื่อเพลงเบื่อจะฟังคือหมายความว่าเราเบื่อที่จะฟังคำแก้ตัวจากคนที่ชอบโกหกหลอกลวงแล้วซ้ำซากเราไม่อยากทำร้ายตัวเองอีกแล้วเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยต้องมาในคอนเซ็ปต์ที่จะหวานแหววไม่ได้เพราะเราจริงจังมากเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันโหดนะ
ค่ะ อืม อืม อืม
<laughs> ฉันจริงจังนะฉันหยุดแล้วฉันเบื่อจะฟังมาก <laughs> เป็นเพลงช้าค่ะ
ปกติด้วยไหมคะ อา คอนเซปต์พี่น้ำร้องเพลงแบบว่าสนุกๆอะไรเงี้ยมาร้องเพลงช้านี่แบบยากกว่าเดิมไหมคะ
<laughs> ใช่ จริงๆอะเพราะว่าจริงๆแล้วพี่มักจะเปิดตัวด้วยเพลงเร็วอะนะคะที่ผ่านมาตลอดเลยแต่ว่าพอมาช่วงนี้ก็คือเป็นเพลงช้าก็เหมือนกับเป็นอีกสีสันหนึ่งอีกมิติหนึ่งอีกรสชาติหนึ่งของเราเลยก็ค่อนข้างจะแปลกใหม่พอสมควรสำหรับตัวนักร้องเองแล้วก็เชื่อว่าสำหรับท่านผู้ฟังก็คงจะรู้สึกมันแปลกใหม่
อืมเปลี่ยนสไตล์ด้วยใช่ไหมคะกลับมาเป็น
ด้วย ใช่ค่ะลูกทุ่งร็อกเพื่อชีวิตนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยากไหมคะพี่
โอ้ค่อนข้างยากเพราะว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาเพลงช้าของเราก็มักจะเป็นเพลงช้าที่หวานๆ
อืม
ที่อกหักโดนกระทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาอันนี้คือมันเปลี่ยนเป็นอีกแนวหนึ่งคือมันเหมือนมีความเป็นใส่ความเป็นร็อกเข้ามาความเข้มแข็งความแข็งแรงเนี่ยคอนเซปต์ก็เลยจะ
อืม
ต้องไปในแนวดุดันขึ้น
อันไหนออกมาก่อนเป็น lyric ก่อนไหมเป็น audio หรือว่าปล่อยเป็น MV เลยทีเดียวเลยทีเดียวจบ
เอ่อ ถ้าสามารถตัดต่อทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงจะปล่อยเป็นวิดีโอออกมาเลยแต่ว่าถ้ายังตัดต่อแล้วยังต้องแก้ต้องอะไรก็อาจจะปล่อยเป็น
อืม
lyric ออกมาก่อนเป็นเนื้อเพลงออกมาก่อน
คาดว่าจะได้ฟังประมาณเมื่อไหร่คะ
ค่ะ น่าจะประมาณภายในเดือน2เดือนนี้ค่ะ
อา
คงจะปล่อยออกมาเต็มที่แล้วได้ฟังกันค่ะก็ขอบพระคุณแฟนๆทุกท่านมากๆนะคะที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามกันมาตลอดเลยวันนี้มีความตั้งใจใหม่มาฝากกันอีกหนึ่งครั้งค่ะก็ขอฝากแฟนๆไว้ด้วยนะคะกับเพลงนี้เบื่อจะฟังค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะ